เตออ้ำไซส์เดียวกันนะคะ
แฮชแท็กใหม่ค่ะฝากกระจายข่าวด้วย
ฝากไทยรัฐลงข่าวไว้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะไซส์เดียวกันนะคะ บอกเลยนะคะ นี่คืออ้ำพัชราภากับอ้ำอึ้งค่ะ
เดี๋ยวก่อนพี่ใหญ่จะถ่ายแล้วเหรอ นี่ยังไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวก่อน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  ต้องใส่หมวกก่อน ใส่หมวกก่อน ไม่ได้ไม่ได้
โอ้หมวกมาเลย
ตัวช่วยของดิฉันค่ะคุณค่ะ นี่คือ
ยาเพิ่มความสวย
อันนี้นะคะเขาแบบว่าช่วยเราออกหมดได้ในหนึ่งคืนเลยค่ะบอกเลยคุณดูสิคะคุณอ้ำพัชราภาและคุณเอสุภชัยค่ะคุณเขาคือตัวช่วยที่ดีที่สุดเลยนะคะ
อ๋อหมวก นะฮะ มันคืออะไรครับ ครับ
เป็นจุดจบของไขมัน <laughs> ไขมันเธอจะต้องตายไปจากโลก เพราะว่าเรามีพี่อ้ำกับพี่เอมาช่วยแล้วค่ะคุณขาบอกเลยนะคะ
ครับ
อันนี้กระตุ้นการขับถ่ายอย่างอ่อนโยน เน้นอ่อนโยนค่ะ ไม่พูดพลาดค่ะคุณขา
ยังไม่ได้บอกเลยว่ามันคืออะไร
เดี๋ยวก่อนค่ะ อันนี้คือแบบว่าเขาทำมาจากลูกพีชญี่ปุ่นนะคะ
อ๋อญี่ปุ่นเอาที่ญี่ปุ่นนะ
บำรุงผิวให้กระจ่างใสค่ะคุณขาแล้วก็มีเมลอนฝรั่งเศสนะคะ
ครับ อ๋อ
แล้วก็มีนี่ค่ะวิตามินซีช่วยบำรุงสุขภาพนะคะ ที่สำคัญคือเขาช่วยควบคุมน้ำหนักแล้วก็คุมไขมันคุณ
อืม
แล้วก็ลดไขมันในเลือด แล้วก็แก้ปัญหาท้องผูก
อืม
แล้วก็ปรับสมดุลในร่างกายคุณ
อืม
นี่ค่ะกล่องเดียวเอาอยู่ค่ะ พี่อ้ำบอกเชื่ออ้ำค่ะ
อืม
เราเป็นคนเชื่อพี่อ้ำค่ะ
อืม มันคืออะไรครับไม่ได้พูด
เพอร์พีชไฟเบอร์ไง
ใช่
มีแบบเป็นซองและแบบเป็นเจลลี่นะคะ
อ่า
เขาแบบซองเราเรียกว่าเพอร์พีชไฟเบอร์นะคะ แบบชงนะคะชงให้ดูเลยค่ะ ชงเข้าไปปั๊บดีเป็นสีชมพู
นี่
คุณคะน้ำเป็นสีชมพู
โอ้ดูดูดูมีสายมูมีควันขึ้นโอ้
คุณคะมีสายมีควันขึ้นมาเหมือนสายมูเตรูมากคุณ จะสวยสู้พี่อ้ำได้เปล่าวะเนี้ยนี่ชง
คนแล้วก็สวดไปด้วย
น่ะขอให้สวยเหมือนอ้ำฉันต้องสวยเหมือนอ้ำฉันต้องสวยเหมือนอ้ำเออลืมไป ฉันต้องสวยเหมือนเอฉันต้องผอมเหมือนเอฉันต้องผอมเหมือนเอฉันต้องผอมเหมือนเอ <laughs> เจอปัญหาแบบนี้นะคะ ดื่มเลยค่ะเพอร์พีช
ต้องดื่มเยอะไหมครับ
ฉันก็กินวันละซองก็พอมะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเธอเขาบอกมาพูดไปนะฮะช่วยเรื่องกลิ่นปากแล้วก็กลิ่นตัวนะคะแล้วก็นอนหลับนะฮะใครนอนหลับยากเนี่ยกินเลยนะคะแล้วก็ผิวหมองคล้ำโอเค
ครับผม เออ เออ นอนหลับยากกินเลยเออ กินเลยตกใจ
ส่องกระจกสวยตกใจโอ้ยตายสวยเหมือนพี่อ้ำเลยอ่ะแต่อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ฉันอยากจะบอก อันนี้คือถ้าเราไม่อยากชงบางวันเราไม่อยากชงเราก็แบบเอาแช่ตู้เย็นไป
นี่เป็นแบบไหนครับ อืม
อันนี้เป็นเพอร์เจลลี่นะคะ อันนี้เป็นไฟเบอร์เหมือนกันเป็นไฟเบอร์เจลลี่ค่ะคุณกินวันละหนึ่งครั้งก็ได้
ดูเป็นเยลลี่เข้มข้นเลย
ใช่คือคุณอุ้ยอันนี้บอกเลยนะคะ อยากสวยเหมือนพี่อ้ำและอยากผอมแบบพี่เอก็ต้องเพอร์พีชไฟเบอร์และก็เพอร์เจลลี่นะจ๊ะ นี่ค่ะ สวยเหมือนพี่อ้ำนะคะ ทานแล้วอึ้งเลยค่ะ อึ้งนะคะ ไม่ใช่อึ้มนะคะ ทานแล้วอ้ำอึ้งเลยค่ะ อึ้งในความสวยของดิฉันเลยค่ะ